โอเค สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาปล่อยคลิป เหมือนปล่อยซิงเกิลน่ะ มาปล่อยคลิปนะคะสำหรับสัปดาห์ที่สอง ก่อนอื่นครูจะขออนุญาตชี้แจงก่อน ก็คือชี้แจงว่าวันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคมเนี้ย นักเรียนจะต้องไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเพื่อไปส่งงานสำหรับทุกๆวิชาเลยที่คุณครูแต่ละวิชาเนี่ยได้สั่งไปนะคะ ของสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีนี้ครูจะมาลงรายละเอียดถึงวิชาคณิตบ้าง วิชาคณิตเนี่ยครูได้สั่งนักเรียนไปแล้ว สองสัปดาห์ สองสัปดาห์งานที่ครูสั่งเนี่ยมีแค่สองเรื่อง ก็คือเรื่องเอ่อทบทวนจำนวนเต็มกับเรื่องปริมาตรของพีระมิด มีสองเรื่องนี้นะคะ นักเรียน ก็ให้นักเรียนเนี่ยนำใบงานมาส่งครูในวันศุกร์นี้นะคะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ ไม่เกินบ่ายสองนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ต้องแบบตรงต่อเวลานิดนึง หรือแบบประมาณเที่ยงห้าสิบเนี่ยใครจะถึงโรงเรียนก็ก็ได้นะคะ เราจะได้รีบมารีบกลับ จะได้เป็นการไม่แออัด แล้วก็มีการเว้นระยะห่างด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรื่องจำนวนเต็มเนี่ย บางคนเนี่ยได้ส่งครูไปแล้ว ได้ดูคลิป แล้วก็ส่งงานครูไปแล้ว คือครูรู้สึกขอบคุณมากที่นักเรียนไปดูคลิป มันมีแบบคนที่ไปดูมาแล้วก็แบบทักแชทมาถามอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคือเหมือนนักเรียนให้ความสนใจมาก ครูรู้สึกดีมากจริงอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากจริง ใครที่ส่งมาแล้วครูก็เห็นแล้ว แล้วก็บวกคะแนนเพิ่มให้แล้วตามที่ครูได้ตอบคอมเมนต์ของแต่ละคนเนาะ ต่อไปวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องปริมาตรของพีระมิด ซึ่งปริมาตรของพีระมิดเนี่ยมันง่ายมาก ง่ายจริงๆ เริ่มเลยละกันเนาะ จะได้แบบไม่ต้องดูคลิปยาวๆ อ่ะ เรื่องพีระมิดเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนว่าพีระมิดเนี่ยคืออะไรนะคะ ตามทฤษฎีเลย เขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยเป็นรูปทรงสามมิติ ที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ ซึ่งจะมียอดแหลมอยู่ข้างบนฐาน และหน้าทุกหน้าเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะมีจุดยอดอยู่ร่วมกัน อันนี้คือเป็นภาษาทฤษฎี เราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันงงๆอะเนาะ หรือบางคนอาจจะรู้จักมาแล้วก็ก็คือเคลียร์เลยเข้าใจเลยนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยมันคือมันจะต้องมียอดแหลมนะเห็นไหมเนี่ยคือรูปพีระมิดมันจะต้องมียอดแหลมอยู่ข้างบน คือด้านทุกด้านมันจะมาประกบรวมกันอยู่ที่ข้างบนยอดเดียวเลย เราจะเรียกไอ้จุดแหลมๆเนี่ยเราจะเรียกว่าจุดยอดนะคะ เราจะเรียกว่าจุดยอด ต่อไปข้างล่าง ข้างล่างสุดเลยเนี่ยเราจะเรียกว่าฐาน ฐานของมันเนี่ยเป็นรูปอะไรเราก็จะเรียกชื่อตามนั้น เช่นอย่างรูปนี้นะคะ ฐานมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหม อ่าเป็นสามเหลี่ยม เราก็จะเรียกเขาว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม โอเคปะ ส่วนรูปข้างๆเราเนี่ย มันเป็นรูป หกเหลี่ยม เห็นไหมสามสี่ห้าแล้วก็หกเราก็จะเรียกมันว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยม ถ้ามันเป็นแปดเหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานแปดเหลี่ยม ถ้ามันเป็นห้าเหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็เรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะเรียกชื่อตามฐานของมันนะคะ ต่อไปพีระมิดเนี่ยมันคือสิ่งที่ด้านข้างของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยมเสมอ เสมอเลยนะ ไม่มีทางเป็นรูปอื่นได้ อย่างเช่นอันเนี้ยหนูก็ดูดิ ปึ๊บ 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 โอ้โห ลากตรงมาก ตรงสุดฤทธิ์ อ่ะ นี่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือถ้าหนูมองเนี่ย สีแดงบ้างอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือสีเขียวบ้าง หนึ่ง สอง สาม มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ คือด้านข้างเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยรูปสามเหลี่ยมหมดเลย หรือถ้ารูปข้างๆก็เหมือนกัน เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นสามเหลี่ยม ถูกปะ หรือว่าตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นสามเหลี่ยม คือเอาง่ายๆว่ารอบข้างเขาเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมหมดเลย แต่ฐานข้างล่างเนี่ยไอ้ตูดมันเนี่ย มันอาจจะเป็นตูดชนิดไหนๆก็ได้เนาะ เราก็เรียกชื่อตามตูดมันอะ ถ้าตูดเป็นสี่เหลี่ยมก็เรียกพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันมันคือเรื่องปริมาตรของพีระมิดนะคะ ซึ่งสูตรปริมาตรของพีระมิดเนี่ยจะคือสูตรนี้เลย เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยก็คือเป็นเลขเศษหนึ่งส่วนสามธรรมดา การคูณก็การคูณธรรมดา พื้นที่ฐานก็พื้นที่ฐานธรรมดา สูงก็สูงธรรมดา แต่สูงเออใช่ แต่สูงเนี่ยมันจะมีสิ่งที่นักเรียนต้องรู้คือสูงเนี่ยเราจะต้องใช้สูงตรงนะคะ ใช้สูงตรง ถ้าหนูไปเรียนจากรูปเนาะ จากรูปเขาเนี่ยมันจะมีทั้งสูงเอียงแล้วก็มีสูงตรง นึกออกไหม อันเนี้ยสูงเอียงเอียงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะเรียกว่าสูงเอียง สูงเอียงเนี่ยมันจะไม่ใช่สูงที่เราไปแทนในสูตรนะ สูงที่เราจะไปแทนในสูตรเนี่ยมันจะเป็นสูงนี้ค่ะ คือสูงตรง ลากจากจุดยอดทิ่มลงมาหาฐานเลย จากจุดยอดทิ่มลงมาหาฐานเลยเนี่ย เราจะเรียกว่าเนี่ยคือสูงตรง เราจะเอาสูงเนี่ยไปคิดนะคะ แต่ในใบงานของครูเนี่ยก็คือใช้สูงที่เขาให้มาเลย เพราะว่ามันเป็นเอ่อโจทย์ปัญหานะคะ ก็จะเป็นสูงนั้นเลยเนาะ นี่ก็คือตามนี้ได้เลย โอเค ถ้านักเรียนจำสูตรได้ นักเรียนจะทำได้เรื่องนี้ไม่มีอะไรยาก ถ้าหนูจำสูตรได้หนูทำได้แน่นอน อ่ะ ลองดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัส วัดโดยรอบฐานยาว แปดร้อยแปดสิบ เมตร ถ้าพีระมิดสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร จงหาปริมาตรของพีระมิดนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ที่มีอยู่ในใบความรู้หนูเลย ครูเอามาจากโจทย์ที่ครูให้หนูไปแล้วแหละ ไอตัวอย่างเนี่ยใบความรู้หนูเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะเป็นพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสวัดโดยรอบฐานอันนี้คือตามนี้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะมาทำให้นักเรียนดูแบบให้มันชัดเจนขึ้นคืออะไร ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าสูตรของเราเนี่ยสูตรการหาปริมาตรเราเนี่ยมันมาจาก เศษหนึ่งส่วนสาม อ่ะปริมาตร เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ ฐาน คูณกับ สูง ทีนี้เราก็ทำตามสูตรเลยสูตรมันต้องให้ต้องการอะไรบ้างเราก็ทำตามนั้นเลยเช่นมันต้องการหนึ่งส่วนสามหนูก็เขียนหนึ่งส่วนสามไปเลยเจอคูณหนูก็ใส่คูณลงมาเจอพื้นที่ฐานหนูรู้ไหมว่าข้อนี้พื้นที่ฐานคืออะไร ถ้าหนูลองไปอ่านโจทย์ดูเนี่ยหนูจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีบอกเลยเนี่ยคำว่าพื้นที่ฐานเนี่ยแสดงว่าหนูต้องมีการหาเองแล้วว่าพื้นที่ฐานคืออะไรแต่ถ้าโจทย์ข้อไหนมันให้พื้นที่ฐานมาแล้วหนูก็ใส่ลงไปเลยว่าพื้นที่ฐานของหนูเนี่ยมันคือเท่าไหร่หนูก็ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยโอเคนะ แต่ข้อนี้มันไม่ได้ให้พื้นที่ฐานมาเพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องมาหาพื้นที่ฐาน หาจากไหนหาจากการที่เขาบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูต้องมาในหัวเลย ปั๊บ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 สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านเท่ากัน เขาบอกว่าเขาวัดความยาวรอบฐานเนี่ยยาวทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบเมตร คำว่ารอบฐานหมายถึงป้าบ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 เนี่ยไอเส้นสีแดงเนี่ยยาวแปดร้อยแปดสิบ โอเคปะแต่ครูต้องการเป็นพื้นที่ ซึ่งสูตรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือด้านคูณ ด้าน โอเคไหมนักเรียนเพราะฉะนั้นครูต้องไปหามาให้ได้ว่าด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ครูก็เลยทำอย่างนี้เลยค่ะว่าครูรู้ว่าอ้าวมันรอบทั้งหมดเนี่ยมันคือแปดร้อยแปดสิบแล้วมันมีกี่ด้านหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ด้านครูต้องการแค่ด้านเดียวเห็นปะเพราะเขาต้องการด้านไงคือด้านเดียวครูก็เลยจับแปดร้อยแปดสิบเนี่ยไปหารสี่ซะ อ่ะอันนี้นะคะตรงนี้คือการแอบทดอ่ะแอบทด แปดร้อยแปดสิบหารสี่ครูหารออกมาแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บครูก็จะได้ว่ามันเท่ากับสองร้อยยี่สิบหมายความว่าด้านหนึ่งด้านเนี่ยมีค่าเป็นสองร้อยยี่สิบ โอเคปะเพราะฉะนั้นครูจะได้แล้วว่าไอ้ด้านคูณด้านของครูตรงเนี้ยมันจะต้องโดนเปลี่ยนเป็น สองร้อยยี่สิบคูณสองร้ อยยี่สิบ โอเคนะ ต่อไปถามว่าสูงเนี่ย คูณกับสูงเรารู้สูงหรือยัง เรารู้สูงแล้วเขาให้สูงเรามาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าปกติเลยแล้วเราก็หาค่าออกมานะคะ วิธีการทำเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการอ่าคูณอย่างเงี้ย เราเจอเศษส่วนเราสามารถตัดแบบไขว้ๆได้ สามหนึ่งสาม สามอะไรได้สิบหก สามห้า สิบห้า เราต้องการสิบหกมันเหลือเศษหนึ่งเราแอบใส่ไว้ สามอะไรได้สิบสองเราก็ตัดปุ๊บ สามสี่ สิบสอง โอเคปะ สามสี่ได้สิบสองเนาะ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จับคูณกัน หนูก็จะได้ว่ามันคือ สองร้อยยี่สิบ คูณสองร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณห้าสิบสี่ ที่เราไปตัดมาเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม หลังจากนั้นหนูก็จับมันคูณกันได้เลย สองร้อยยี่สิบ คูณสองร้อยยี่สิบ คูณห้าสิบสี่ นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สอง หก หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เวลาเราจะใส่ลูกน้ำเนี่ย เราก็นับจากข้างหลังมาสามตัว เราก็ใส่ลูกน้ำได้เลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย โอเคไหม ซึ่งมันจะมีหน่วยเป็นลบ จุด อย่างนี้มันเป็นเมตรใช่ไหมคะ เราก็ต้องเป็นลบจุด เมตรอะ จุดเมตร เขียนไม่พออะ อ่ะ เข้าใจไหม นี่คือหน่วยของมัน สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็นพูดถึงปริมาตรเนี่ย นักเรียนก็ต้องนึกถึงหน่วยลูกบาศก์เลย โอเคนะ ใครไม่เข้าใจหนูกด stop แล้วก็กอไปดู แล้วก็กอไปดูอะไรอย่างเงี้ย จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าเออมันคืออะไร ไอ้ตรงพื้นที่ฐานตรงนี้อยู่ดีๆมันกลายเป็นตรงนี้ได้ยังไงนะคะ ครูอธิบายไปแล้วเนาะ หนูก็กอไปดูช่วงนั้น หนูจะได้เข้าใจว่าเออมันคืออะไรนะคะ อ่ะ ต่อไป เราลองมาดูเอ่อตัวอย่างที่สองกันบ้าง เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมไม่มีในหนังสือของหนู อ่ะ สมมุติครูบอกว่า พีระมิด รูปหนึ่ง มีพื้นที่ฐาน หกร้อยหกสิบ พื้นที่หน่วยเป็นอะไร พื้นที่หน่วยจะเป็นตารางนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นตารางเซนติเมตร วัดความสูงได้หนึ่งร้อยเซนติเมตร จงหา ปริมาตรของพีระมิดนี้ อ่ะโจทย์เจอลักษณะอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงลูก ขั้นแรกหนูก็รู้ก่อนว่าเขาให้หาอะไรหาปริมาตรพีระมิดซึ่งเรารู้ว่าสูตรการหาปริมาตรพีระมิดเนี่ยมันจะคือ ปริมาตร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ ฐาน คูณสูง ถูกไหมเรารู้สูตรแล้วว่าสูตรเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่า สูตรของเราเนี่ยมันหนึ่งส่วนสามก็คือหนึ่งส่วนสามคูณกับพื้นที่ฐานพื้นที่ฐานเขาบอกมาแล้วข้อนี้บอกมาเลยตรงๆเลยพื้นที่ฐานคือหกร้อยหกสิบหนูก็ใส่หกร้อยหกสิบลงไปเลยนี่คือพื้นที่ฐานเรารู้สูงไหมอ่ะนี่ไงสูงอยู่ตรงนี้สูงคือหนึ่งร้อยหนูก็จับคูณหนึ่งร้อยไปเลยโอเคไหมคะง่ายๆอย่างนี้เลยลูกไม่มีอะไรยากเลยหลังจากนั้นพอมันอยู่ในรูปของการคูณและมันเป็นการคูณเศษส่วนหนูก็ตัดแบบค่อยๆ เอาสามตัดสามสองหก สามสองหก สามคูณศูนย์ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบคูณกับหนึ่งร้อยคำตอบมันเจออย่างเงี้ยจับคูณกันแล้วก็ใส่ศูนย์ที่หลังหนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็คือสองหมื่นสองพันปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ก็ใส่ไปรอบอข้อนี้ให้มาเป็นอะไรเซนติเมตรก็ใส่เซนติเมตรลงไป ได้แล้วนี่คือคำตอบ โอเค โอเคครูเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนโอเคแล้วแหละ อ่ะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำงานงานมีแค่สามข้อ สามข้อง่ายๆเลยนี่ งานมีแค่สามข้อเท่านั้นนะคะเนี่ยข้อหนึ่งก็ง่ายอีกแล้วให้พื้นที่ฐานมาแล้วเนี่ยปังๆเลยแทนลงไปก็ได้คำตอบแล้ว โอเคไหมข้อหนึ่งข้อสองก็เหมือนกันอ่ะข้อสองอาจจะต้องมีการคิดพื้นที่ฐานนิดนึงเพราะเขายังไม่ได้ให้พื้นที่ฐานมาแต่เขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันคือด้าน คูณ ด้านมันจะเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะตัวอย่างที่หนึ่งที่ครูให้นักเรียนทำข้อสองเนี่ยเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งที่ครูสอนหนูเลย ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยที่มีอยู่ในใบงานนี้ด้วยมีอยู่ในความรู้นี้ด้วยนะคะเนี่ยเนี่ยข้อที่สองเนี่ยเหมือนกันอันนี้เลยเหมือนกับอันนี้เลยนะข้อที่สองเนี่ยเหมือนข้อนี้เลยลองไปดูเอาว่ามันทำยังไงนะคะข้อที่สามก็ให้พื้นที่มาแล้วเรียบร้อยหนูก็แทนสูตรเลยปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตอบได้เลย โอเคนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะมีงานแค่สามข้อถ้าหากว่าครูพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดติดขัดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ค่อยๆกอแล้วก็กดย้อนดูนะคะนักเรียนใครดูคลิปนี้แล้วทำงานเสร็จแล้วเนี่ยหนูสามารถส่งมาให้ครูในคอมเมนต์เลยก็ได้เดี๋ยวครูจะโพสต์ไว้ว่าส่งงานตรงนี้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ส่งมาแล้วก็เอามาส่งอีกทีวันศุกร์ด้วยก็ได้นะคะ ส่งวันนี้ครูจะได้บวกคะแนนไปเลยส่งวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นหลักฐานว่านักเรียนทำมา โอเคนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย